สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ การเดินทางไปอบรมที่กรุงเทพครั้งแรกโดยการใช้เครื่องบินโดยสารนะครับ อันดับแรกเราก็ไปเช็คบิลที่สนามบินร้อยเอ็ดนะครับ เข้าสู่ผู้โดยสารขาออกไปตรวจกระเป๋าสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เมื่อผ่านแล้วก็ไปนั่งรอที่นั่งพักคอยที่จะขึ้นเครื่องบินนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็รอเครื่องบิน เมื่อได้ที่แล้วก็เดินทางขึ้นนะครับ สู่เครื่องบินโดย จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นบันไดสำหรับขึ้นเครื่องบินมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ของเครื่องนะครับเราก็จะเดินขึ้น แบบนี้นะครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลยสักครั้งครั้งแรกก็เลยลองทำคลิปวิดีโอดูนะครับ เซลฟี่นิดนึงเสร็จแล้วขึ้นมานั่งในเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ และเครื่องก็ได้เริ่มออกจากสนามบินร้อยเอ็ดนะครับมุ่งหน้าไปสู่ ดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับบรรยากาศด้านบนนี้ก็ เครื่องบินกำลังรันเวย์ขึ้นนะครับลอยขึ้นแล้วก็เริ่มจะเห็นบ้านอาคารบ้านเรือนเล็กๆแล้วนะครับ พอมาถึงแล้วนะครับเครื่องบินก็ลงจอดสนามบินแล้วก็เราก็ ลงจากเครื่องบินไปขึ้นรถบัสเพื่อที่จะเดินทางไปที่พักนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชานชาลา จิสท่าอากาศยานนะครับผมนะเราก็จะเดินทางไปที่พักแล้วนะครับพอถึงที่พักก็ทำการเช็คอินนะครับเพื่อที่จะเข้าพักชื่อโรงแรม Jazz Hotel นะครับก็สวยงามน่าเข้าพักมากเลยนะครับบรรยากาศ ห้องพักนะครับหรูหราสะดวกสบายเรียบง่ายเลิศหรูนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม นะครับบรรยากาศกรุงเทพช่วงนี้ก็หน้าฝนนะฮะ ถึงที่พักแล้วขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ